ครับบังก๊อฟพูดถึงความพร้อมของเจ้าเสือดำในวันนี้นะครับ
ครับ
ว่าสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างและการฝึกซ้อมครับ
ก็สภาพร่างกายเต็มร้อยนะครับ วันนี้ครับมาดีเลยครับ ขอเตะนวมเตะเป้าก็ดีครับ
บังก๊อฟชอบอะไรในตัวของเจ้าเสือดำครับ
ผมชอบทางชนแล้วก็เบอร์แข้งครับไก่เขาจะเป็นไก่แข้งหนักปลดอาวุธนะครับ ออกแข้งแบบไม่เปลืองครับ
ทำไมถึงชื่อเจ้าเสือดำครับ
มันยังไงนะครับ ผมว่ามันแข้งมันลึกแล้วมันนี่ครับ เสือที่ไม่เคยถอยอะครับ
ครับผม อันนี้มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เกินร้อยครับ
ครับฝาก FC ทางบ้านแล้วก็ FC ทอบันฟาร์มติดตามเจ้าเสือดำแล้วก็ซุ้มสอสนามฟาร์มนะครับ
ก็ฝาก FC ซอสนันและ FC ทอฝันฟาร์มก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับบังก๊อฟ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับปอนเถ้าแก่น้อยครับ
ครับผมเอ่ออยากให้พี่พูดถึงความพร้อมของเจ้าเทพมาแล้วก็หลังการฝึกซ้อมที่ผ่านมาด้วยครับ
ครับคอสเตะนอมเตะเป้าดีครับ ดีครับ
ทำไมถึงชื่อถึงชื่อเจ้าเทพมารครับ
ชื่อมันมันเพราะดีครับ
ก็ดีนะครับ
ครับ
พี่ชอบตรงไหนในตัวเจ้าเทพมารครับ
เป็นไก่คมครับ คมเร็วครับ
ผมครับ อันนี้มั่นใจเกินร้อยนะครับพี่
ครับเกินร้อยครับ
ฝาก FC ทางบ้านแล้วก็ FC สพันฟาร์มติดตามเจ้าเทพมาและเถ้าแก่น้อยนะครับ
ครับฝาก FC ติดตามเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับ วันนี้มาเอาแชมป์กับศรีเกตครับ
ครับผมวันนี้แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ